ปรากฏว่าหาไม่เจอโจทย์อันนี้มาจากไหนนะคะ อันถัดมานั่นแหละ หลังจากนั้นเนาะเราก็นำตัวส่วนใช่ไหมคะ คูณทั้งสมการ ด่าใคร โอ้
เฮ้ยด่าใครจตุรมิตรครับจตุรมิตร
ด่าใครด่าใคร
เฮ้ยด่าใครจตุรมิตรอ่ะ
อ่ะทีนี้นะคะพอเราคูณทั้งสมการเสร็จปุ๊บทางด้านซ้ายก็จะเหลือแค่ 2s นะคะทางด้านขวา เห็นไหมพี่เขาถ่ายวิดีโออยู่จากชั้นเรียบร้อยนะเนี่ยกลายเป็นไม่เรียบร้อยเลยทีนี้
เราไม่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเหลือเป็นคูณอยู่กับ s ลบ4นะคะบวกกับ c คูณด้วย s กำลัง2บวก2อันนี้เวลาที่ถ้าเราแทนด้วยค่าที่เหมาะสมใช่ไหมคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราแทนครบถูกไหมเพราะมันมี3ตัวแสดงว่าเราต้องมีการแทนเข้าไป3ค่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เทียบสัมประสิทธิ์ก็จะเป็นอะไรที่แบบเหมาะมากกว่านะคะแล้วก็เป็นวิธีที่ใช้ได้กับทุกอันเลยแม้กระทั่งข้อก่อนหน้านี้นะก็ใช้เทียบสัมประสิทธิ์ได้ก็จะเห็นว่าเราใช้เทียบสัมประสิทธิ์มาตลอดใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวข้อนี้เรามาเทียบสัมประสิทธิ์กันนะคะถ้าจะเทียบสัมประสิทธิ์เองจะต้องคูณเข้าไปให้หมดแล้วก็แยกให้มันเหลือ s กำลัง2มีอะไรคูณอยู่บ้าง s กำลัง1 s กำลัง0นะคะมีอะไรคูณอยู่บ้างอันนี้ ไล่คูณทีละตัวเลยนะ ไล่คูณทีละตัวเลยนะคะเอา as คูณ s เอา as คูณลบ4เอา b คูณ s นะคะแล้วก็เอา b คูณลบ4คูณทุกตัวนะ อ่ะ as คูณใช่ไหมคะอันแรกก็จะได้เป็น as กำลัง2แล้วก็คูณกับลบ4ใช่ไหมก็เป็นลบ 4as คราวนี้เอา b ไล่คูณทีละตัวนะคะก็จะเป็น bs ลบ 4b คราวนี้ก็ c คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะก็ cs กำลัง2บวกกับ 2c เราก็มาดูว่าเฮ้ยกำลัง2อยู่ตรงไหนบ้างใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ s กำลัง2มีอยู่2ที่แล้วก็อันนี้ s กำลัง1 s กำลัง1อ่ะมีอยู่2ที่เหมือนกันนะคะแล้วก็อันนี้ไม่มี s ก็จะเป็นค่าคงที่เราเอาไว้ด้วยกันนะคะแล้วเราก็จะดึงตัวร่วมเลยอ่ะอันแรกนะคะก็จะเป็น a บวก c ถูกไหม a บวก c คูณ s กำลัง2บวกกับ s เฉยๆสีแดงติดลบ 4a บวก b อันนี้คูณ s เฉยๆเหมือนกันนะคะเราก็เลยดึงออกแล้วก็บวกกับสีม่วงคือค่าคงที่ติดลบ 4b บวกกับ 2c อันนี้คือทางด้านขวามือ ทางด้านซ้ายมือนะคะก็ 2s 2s มาเรื่อยๆเลย ทีนี้เราจะเห็นว่า เฮ้ย แล้วเราจะเทียบสัมประสิทธิ์ได้ไง ในเมื่อข้างขวามี s กำลังสอง แต่ข้างซ้ายไม่มี แสดงว่าข้างซ้ายคูณกับเลขอะไรคะ มันถึงหายไป
ศูนย์
คูณกับเลข 0 จริงๆ มันมีแหละ แต่มันเป็น 0 คูณ s กำลังสอง ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่าคงที่ก็ 0 เหมือนกัน
ศูนย์
เราก็เลยไม่ได้เขียน ถูกไหม เราก็เทียบสัมประสิทธิ์ได้แล้วนะคะ หน้า s กำลังสองทางด้านขวามือ ทางด้านขวามือเนาะ มันคือ a บวก c เท่ากับ หน้า s กำลังสองทางด้านซ้ายมือคือ 0 ใช่ไหมคะ เราก็เท่ากับ 0 ตัวนี้ก็เป็นสมการที่ 1 ซะนะคะ หน้า s กำลัง 1 ทางด้านขวามือคือลบ 4a บวก b ก็ติดลบ 4a บวก b หน้า s เฉยๆ ทางด้านซ้ายมือ ก็คือ 2 เพราะฉะนั้นเราก็เท่ากับ 2 อันนี้ก็เป็นสมการที่ 2 นะคะ ค่าคงที่ทางด้านซ้ายมือ ลบ 4b บวก 2c ทางด้านขวามือคือ 0 เราก็เลยได้เป็นติดลบ 4b เราพยายามจะเขียนให้มันแบบใกล้ๆกันจะได้เห็นว่าเป็นคนละตัวนะคะ ลบ 4b บวก 2c นะคะ เท่ากับ 0 อันนี้ก็จะเป็นสมการที่ 3 นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าแบบ ตัวเลขมันเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเลขมันเป็นตัวที่เลขคู่หมดเลยใช่ไหมคะ เอา2หารได้ตัวเลขมันจะได้น้อยลง เราจะได้แก้สมการง่ายๆนะคะ เราก็เลยเอาสมการที่ 3 หาร 2 นะคะ 2 นะ อันนี้ก็จะเป็นติดลบ 2b บวก c 0 หาร 2 ก็ 0 เหมือนเดิม อันนี้เราให้เป็นสมการที่ 4 อันนี้ c เห็นไหมคะ ข้างหน้าคือบวก 1 อันนี้บวก 1 เท่ากันแล้ว เราก็กำจัด c ง่ายดีนะคะ เราก็เลยเอาสมการที่ 1 ลบกับสมการที่ 4 เพื่อให้ c มันหายไป เอาสมการที่ 1 ตั้งนะคะ ลบด้วยสมการที่ 4 นะคะ เราก็มาดูสมการที่ 1 มี a อันนี้ไม่มี a แสดงว่า 0a ใช่ไหมคะ 1a ลบ 0a ก็เหลือ 1a เหมือนเดิม ถูกไหม อันนี้ 0b ลบด้วยลบ 2b เป็นเท่าไหร่ เป็นบวก
สองบี
2b
บวกสอง
บวก 2b นะคะ เท่ากับข้างซ้ายเรียบร้อยแล้วข้างขวานะคะ0บวก0
ศูนย์
ก็0เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่ 5 เราจะเห็นว่าสมการที่ 5 มี ab นะคะ แล้วก็สมการที่ 2 ก็มี
เอบี
ab กำจัดอะไรดี
จัดเอ
กำจัด a หรือ b ตามใจ เอา a หรือ b นะ จะเอา b ใช่ไหม ทำหน้า b ให้เท่ากัน หน้า b คือ 1 หน้า b คือ 2 เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำหน้า b ให้มันเท่ากัน เราก็เลยเอา 2 คูณสมการที่ 2 นะคะ เอาเลข 2 คูณกับสมการที่ 2 นะ เอาเลข 2 คูณกับสมการที่ 2 เพราะฉะนั้นสมการที่ 2 อยู่ตรงนี้ เอา 2 คูณก็จะกลายเป็นติดลบ 8a บวก 2b เท่ากับ 4 อันเนี้ยก็จะเป็นสมการที่ 6 เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ เท่ากันแล้วก็จับมันบวกหรือลบกันมันถึงจะหาย ลบกัน เอาใครตั้ง ฮะ 5 กับ 6 สิ เอาใครตั้ง
ห้าตั้ง
แล้วแต่เลย อันไหนก็ได้นะคะ ตามใจทุกคน เอาอะไรตั้งดี เอา 5 ตั้งนะ สมการที่ 5 ลบสมการที่ 6 นะคะ สมการที่ 5 ตั้งลบสมการที่ 6 1a ลบด้วยลบ 8a เป็นเท่าไหร่
ลบเจ็ด
ตั้งสติดีๆ 1a ลบด้วยลบ 8a
อ๋อเก้าเอ
9a 2b ลบ 2b
หาย
หาย 0 ลบ 4
สี่
อีกทีหนึ่ง 0 ลบ 4 อ๋อ
ลบสี่
ลบ 4 แสดงว่า a เฉยๆ คือ
สี่ส่วนเก้า
ติดลบ 4 ส่วน 9 นะคะ
ลบสี่ส่วนเก้า
ได้ a เรียบร้อยแล้ว เอา a ไปแทนในสมการที่ 1 ก็จะได้ c เอา c แทนในสมการที่ 4 ก็จะได้ b อุ้ยง่าย ทางนี้นะ เอา a แทนในสมการที่ 1 นะคะ เราก็บอกว่าเราแทน a เท่ากับติดลบ 4 ส่วน 9 ในสมการที่ 1 มันเป็น a บวก c เท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ ก็ลบ 4 ส่วน 9 บวก c เท่ากับ 0 แสดงว่า c เดียวก็เป็น
สี่ส่วนเก้า
4 ส่วน 9 นะคะ แล้วเราก็เตงจะแทน a ก็ได้นะ แทน a ในสมการที่ 2 ก็ได้นะคะ หรือจะแทนในไหนก็ได้ที่มันมี c เพราะเราได้ ab ละ อยากแทนในไหน เอา c แทนใช่ไหม c แทนในสมการไหนคะ แทน c เท่ากับ 4 ส่วน 9 ใน สมการที่ 4 ใช่ไหมอ่ะ 4 ก็ 4 นะคะ เราก็จะได้เป็นสมการที่ 4 ลบ 2 b เอาอยู่นี่ บวก c 4 ส่วน 9 ในละสมการที่ 4 อ่ะเท่ากับ 0 เล็งก่อนเล็งก่อนนะคะ อ่ะ เสร็จปุ๊บ b เฉยๆ อ่ะลบ 2b ก่อนก็ได้ ย้ายจากบวกไปอีกข้างหนึ่งเนาะ เป็นลบ 4 ส่วน 9 แสดงว่า b เดียวย้าย ลบ 2 ไปหารใช่ไหมคะ ข้างบนลบข้างล่างลบก็จะกลายเป็นบวก ถูกไหม แล้วก็อ่ะมันจะเป็นลบ 4 ส่วน 9 แล้วก็ย้ายลบ 2 มาหาร ลบเจอลบเป็นบวก เอา 2 กลับใช่ไหมคะ ก็เหลือ 2 ส่วน 9 เรียบร้อยได้ A B C แล้วนะคะ เรียบร้อยได้ A อยู่ตรงนี้ ได้ B อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่พูดผิด C แล้วก็ B อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เอา A B C กลับเข้าไปแทนในตรงนี้ อ่ะ copy มันมาก่อนนะคะ ฮะ ลอก วาง อาจจะได้ อันนี้ลบ A B C ออกนะ A B C A คือลบ4ส่วน9 B คือ2ส่วน9เราเอาส่วน9เขียนไว้ตรงนี้เลยได้ไหม แล้วก็ลบ4อยู่นี่ แล้วก็2อยู่นี่ ได้ไหม เขียนส่วน9รวมกันไปเลยนะคะ หรือใครจะแทนเป็นลบ4ส่วน9 2ส่วน9อย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ดึงส่วน9ออกมาทีหลัง ค่อยเอามาไว้ตรงนี้นะคะ ได้เหมือนกัน เสร็จปุ๊บ c 4ส่วน9ก็4ส่วนด้วย9ผกผันได้ยัง ลาปลาสผกผันก้อนนี้นะคะ 2s ส่วนด้วย s กำลัง2บวก2คูณ s ลบ4เท่ากับจับแยกใช่ไหม จับแยกดึง ทั้งดึงทั้งแยกเลยแล้วกัน มันก็จะเป็นลบ4ส่วน9แล้วก็ลาปลาสผกผันของ s ส่วนด้วย s กำลัง2บวก2 บวกกับ2ส่วน9แล้วก็ลาปลาสผกผันของ1ส่วนด้วย s กำลัง2บวก2แล้วค่อยบวกด้วยแป๊บหนึ่งเขียนไม่พอขอขยับนิดนึง4ส่วน9นะคะแล้วก็ลาปลาสผกผันของ1ส่วนด้วย s ลบ4เท่ากับติดลบ4ส่วน9ตรงเนี้ยมันเป็น s กำลัง2แสดงว่าข้างหลังก็ต้องกำลัง2ด้วยใช่ไหมคะอ่ะเราก็เดี๋ยวค่อยผกผันนะก็เป็น s ส่วนด้วย s กำลัง2บวกด้วยตัวนี้ก็เป็นรูท2กำลัง2ได้เลยบวกกับ2ส่วน9นะคะตัวนี้ก็ลาปลาสผกผัน1ส่วนด้วย s กำลัง2ตัวนี้ก็ต้องรูท2กำลัง2เพราะฉะนั้น a คือรูท2ข้างบนเราก็เลยต้องคูณด้วยรูท2อยู่ดีๆคูณรูท2ก็หารรูท2ออกนะคะอันนี้ลอกลงมาเหมือนเดิมก็เท่ากับรู้แล้วว่าหิวข้าวเบาๆหน่อยนะคะรู้แล้วได้ยินแล้วชัดเลยนะคะอันนี้ก็ cos root 2 t บวกกับ2ส่วนด้วย9 root 2อันนี้ก็ sin a คือ root 2 t บวกกับ4ส่วน9อันนี้ก็ e ยกกำลัง 4t เรียบร้อยค่ะข้อนี้สวยเนอะนะคะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จขึ้นมาก็ตั้งสติดีๆนะคะเดี๋ยวจะเอาขาไปขากลับมารวมกันแล้วเนาะเดี๋ยวจะแก้สมการแล้วนะคะ
รวมหมดแล้วครับ
จะรวมแล้วนะจะรวมแล้ว